คนมีรักนั้นเป็นแบบไหน คนอย่างฉันนั้นมันไม่เคยเข้าใจ สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะ กับการรีวิวสินค้าจากเว็บ โอ เค ทู โฮม ดอท คอม เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะฮะ วันนี้เรามาในหมวดของอะไรตัวนี้คือ เค บี เจ็ดแปดศูนย์ เอส มันคืออะไร เจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้คือ Signo นะครับ eSport นะครับ ชื่อก็อย่างที่บอก เค บี เจ็ดแปดศูนย์ เอส เดี๋ยวจะอธิบายเริ่มจากตัวกล่องเลยว่ามันมีจุดเด่นอะไรบ้าง อธิบายให้เห็นชัดๆกันเลย เริ่มจากด้านหน้าเนี่ยเขาบอกจุดเด่นแบบสุดๆเลยเป็นปุ่มแบบ Optical Optical คืออะไร คือรูปแบบการส่งสัญญาณของสวิตช์แบบ Optical เนี่ยจะไวมากๆเลย คืออ่านสัญญาณในรูปแบบของเลเซอร์ คือกดลงปุ๊บเลเซอร์อ่านสัญญาณในรูปแบบ ศูนย์จุดสอง millisecond คือ response ในการส่งสัญญาณเนี่ยไวมากๆ คือพูดง่ายๆก็คือถ้าเรากดลงไปปักทันทีเนี่ย ศูนย์จุดสอง millisecond เนี้ยก็คือมันจะไม่เบิ้ลนั่นแหละ คือกดลงไปแล้วส่งสัญญาณได้อย่างรวดเร็วแล้วไม่เบิ้ลเลย คือให้ความแม่นยำในการกดสวิตช์มากๆเลย Signo ทำมาดีมากๆตัวนี้นะฮะ นี่คือรายละเอียดจุดแรก แค่จุดแรกบอกเลย มีไฟ อาร์ จี บี ให้ถึง ยี่สิบหก โหมดด้วยกันที่รองมือตัวนี้สามารถถอดออกได้ด้วยมีที่รองมือแถมมาให้ ยู เอส บี เป็น สองจุดศูนย์ เป็น Optical ก็บอกไปแล้ว มี ยี่สิบหก โหมดก็บอกไปแล้ว มี macro ให้อันนี้คือเจ๋งสุดๆเลย มันครบครัน สมกับราคานั่นแหละ ทุกคนดูราคาแล้วก็โอ้โห มันสมราคาจริงๆเลย สามารถคลิกได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย ล้านครั้ง หนึ่งร้อย ล้านครั้ง มันจะอะไรขนาดนี้ และที่เจ๋งที่สุดก็คืออย่างที่บอกไป no double click error คือบอกตรงนี้ชัดๆเลยนะสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้ มันครบครันอะไรขนาดนี้เพียงแค่ด้านล่างมา ด้านหน้าไม่ใช่ด้านล่าง ด้านหน้ามันก็ชัดขนาดนี้แล้วใครจะไม่อยากได้ มี Windows Lock ให้อีกฟังก์ชันครบครันสุดๆ เดี๋ยวเราไปดูกันด้านในอีก ด้านหลังเนี่ยจะบอกรายละเอียดส่วนอื่นๆ และไม่ว่าจะเป็นสายปลั๊กแล้วก็คีย์ต่างๆ ตัวนี้มี หนึ่งร้อยสี่ คีย์ anti ghosting นะฮะ คือคลิกพร้อมกันได้ทุกปุ่มเลย กดลงไปเลยกดลงไปกี่ปุ่มก็ได้ตัวนี้ สายตัวนี้มีความยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เมตร และมัน strong มากคือแข็งแรงมากเขาบอกตรงนี้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันดีกว่า เพราะว่าดูหน้ากล่องแล้วก็ท้ายกล่องมันน่าสนใจขนาดนี้ไม่ดูด้านในก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วสำหรับเจ้า เค บี เจ็ดแปดศูนย์ เอส ไปชมกันเลยครับ อืม One song yes oh อ๋ออลูมิเนียมชาว gaming ทั้งหลาย ใช้เยอะครับเป็นล้านล้านคน เรามาอยู่ในส่วนของตัวโปรแกรมกันแล้วนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ เค บี เจ็ดแปดศูนย์ เอส มาเรามาดูกันว่าเขามีอะไรมาให้ก่อนอันดับแรกเลย สิ่งที่เขามีมาให้ แหวน The Lord of the Ring ตัวนี้สามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้แต่ไม่มีสวิตช์มาให้นะฮะ คือเปลี่ยนสวิตช์ได้เลยไอ้ที่มันเป็น Optical Switch เนี่ย ทุกคนสามารถไปซื้อมาแล้วเปลี่ยนได้เลย ตัวนี้เป็นสติกเกอร์สำหรับเอาไปติด ใครที่ได้ไปจะเอาไปใส่โลโก้ให้มันดูแบบ ดูเขาเรียกว่าอะไรเป็น signature ของตัวเองก็เอาไปติดได้เลยตัวนี้ นี่คือคู่มือไม่ใช่ไม่ใช่คู่มือคู่มืออันนี้ ตัวนี้เป็นใบประกันจาก Signo เขาบอกว่าสามารถกรอกลงไปเป็นภาษาไทยเลยนะ คือชัดเจนมากๆนะฮะ Signo เป็นใบที่สำคัญที่สุด ก็อย่าลืมกรอกกันแล้วก็ใช้งานเจ้าใบตัวนี้เก็บไว้ดีๆนะฮะใครที่ได้ไปนะครับมาเรามาคุยกันในส่วนของเจ้าตัวคีย์บอร์ดอ่ะคู่มือการใช้งานตัวนี้ลืมไป คู่มือการใช้งานเนี่ยจะบอกรายละเอียดตัวคีย์บอร์ดเลยว่าแต่ละปุ่มเนี่ยกดอะไรได้บ้างไม่ว่าจะเป็นส่วนของไฟเอฟเฟกต่างๆ มีบอกหมดเลยในส่วนตรงนี้ และด้านหลังก็จะบอกคีย์ต่างๆ และสเปคด้วย ว่ามันเป็นอย่างไรมี software setting ด้วยสำหรับตัวนี้ในการใช้งานว่าเราจะใช้งานยังไงมา มาคุยในส่วนของตัวคีย์บอร์ดกันบ้าง ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเขาจะมีอ c เซสซอรี่เพิ่มมาให้อย่างหนึ่งคือตัวนี้เป็นฐานรองมือ ก็คือรองเวลาจะใช้งานแบบนี้ มันจะลื่นมากๆ คือสัมผัสดู โอ้โห มันลื่นและใช้งานได้ดีอะไรขนาดนี้เนี่ยพอมาหนีบใส่ เจ๋งสุดๆไปเลยเนี่ยเอาออกแบบนี้แล้วก็หนีบเข้าแบบนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะฮะ คือมันเป็นแม่เหล็กนั่นแหละพูดง่ายๆเอามาใส่ไม่ใช่อยู่ดีมันเลื่อนแล้วติดเลยไม่ใช่นะฮะเป็นแม่เหล็กเนี่ยสังเกตดูปุ๊บ สุดยอดมาก Signo ออกแบบมาได้ดีแล้วก็คือบางคนเนี่ยผมว่าเขาก็น่าจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับการแบบ พอเอาออกแล้วมันจะงัดใช่ไหมพอมันงัดมันก็จะหัก พอหักก็เกิดปัญหา พอเกิดปัญหาก็ต้องส่งซ่อม มันก็เลยเกิดปัญหา เขาก็เลยตัดปัญหาเลยนี่ชอบมากใช่ไหมเนี่ยไม่เลื่อนไปไหน แล้วก็นุ่มมืออีกต่างหากครบครันมากอ c เซสซอรี่นี้มามาดูตัวคีย์บอร์ดกันบ้าง ตัวคีย์บอร์ดตัดขอบมาเป็นอลูมิเนียมเลยดีมากๆเลย แต่วัสดุเนี่ยเป็นพลาสติกนะฮะแต่เคลือบด้านข้างเนี่ยมาเป็นอลูมิเนียมทำให้มันได้อารมณ์ gaming มากๆเลย ใครที่จะขยับจากคีย์บอร์ดที่เป็นคีย์บอร์ด gaming ปกติอยู่แล้ว ขยับขึ้นมาให้มีฟังก์ชันเยอะมากขึ้น และปุ่มในการส่งสัญญาณดีขึ้น และการใช้งานดียิ่งขึ้นเนี่ยตัวนี้น่าจะตอบโจทย์มากๆเลย เรามาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังเนี่ยปรับระดับได้ หนึ่ง ระดับด้วยกัน พอเอาลงแบบนี้ก็ปรับลง และตัวนี้ล็อกสายสามารถล็อกสายได้เต็มที่เลยเราจะเคลื่อนไปไหนสมมุติรูในการเสียบลงเนี่ยอยู่ฝั่งขวาก็แบบนี้นี่เอาลงแบบนี้ก็อยู่ฝั่งขวาในการที่จะใช้งานสอดลงโต๊ะ หรืออยู่ฝั่งซ้ายก็เอามาไว้ฝั่งซ้ายนั่นเองมามีสวิตช์ให้ด้วย ทุกอย่างครบครันอะไรขนาดนี้นี่คือดีไซน์การออกแบบ วัสดุกันบ้าง วัสดุส่วนใหญ่ตัวนี้เป็นพลาสติก และบอกเลยว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดที่มีน้ำหนักในระดับหนึ่งบอกเลยนะครับเป็นคีย์บอร์ดที่มีน้ำหนักในระดับหนึ่งไม่ใช่ในคีย์บอร์ดที่เบาสุดๆเลยไม่ใช่แบบนั้น และสวิตช์เดี๋ยวจะให้ดูกันด้านในว่าเป็นยังไง แต่เรามาคุยเรื่องสายก่อน สายตัวนี้เป็นไฟเบอร์เนี่ยสัมผัสดูเป็นไฟเบอร์เขาบอกว่าแข็งแรงมากตัวนี้สัมผัสดูมันแข็งแรงจริงนะ <laughs> คือสัมผัสดูมันก็แข็งแรงจริงอย่างนี้เขาบอก เรามาดูในส่วนสวิตช์กันดีกว่านะฮะข้อมูลส่วนต่างๆ เราดูกันไปแล้วมาดูสวิตช์กันว่ามันจะเป็นอย่างไรสวิตช์โอ้ปุ่ม Black Switch เหรอ Optical ใช่ไหมสวิตช์ตัวนี้มองดูตอนแรกก็คิดว่าเป็นค่ายอื่นไม่ใช่นะฮะสวิตช์เป็นของกาเตลอนอ่า Optical Switch มาเรามาฟังเสียงกันว่ามันเป็นยังไงสำหรับเจ้าตัวนี้มาฟังเสียงแบบชัดๆกันเลย ฟังกันเลยฮะ เป็นจังหวะเดียว Feel ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งาน ตัวนี้เป็นแบบปุ่มเงียบ Black Switch เนียนๆเลย ต้องบอกอย่างนี้เนียนไหมก็ฟัง อ่าเนียนมาก เสียงคือเนียนสุดๆไปเลย จังหวะเดียวแบบเงียบมากๆ ใครที่อยากได้ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่กดเสียงดังไม่ได้นะครับ อยู่กับครอบครัวหรืออยู่บ้าน พ่อแม่ไม่อยากได้ยินเสียงคีย์บอร์ด ไม่อยากให้รำคาญคนอื่น เล่นเกมไม่อยากให้รำคาญเพื่อน ตัวนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนป่ะ เราไปดูในส่วนต่อไปก็คือ multifunction แล้วก็ไฟกันต่อดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับเจ้าตัวนี้ไปชมกันเลยครับ มาดูหน้าตามันว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับส่วนของไฟตัวนี้ไฟมีเยอะมากและปรับได้ละเอียดมากๆ ทั้งผ่านตัวโปรแกรมแล้วก็ผ่านเขาเรียกว่าอะไร manual ก็คือผ่านการปรับโดยใช้มือเราโดยตรง เรามาดูส่วนของ multifunction กันก่อนว่าการปรับมันปรับยังไง ฟังก์ชันตั้งแต่ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง ตัวนี้จะแยกกันเป็นฟังก์ชันในการปรับโหมดของมัลติมีเดียแค่ สี่ ฟังก์ชันเท่านั้นเอง คือส่วนของการปรับโหมดของไฟ ในการปรับอ่าไม่ใช่ไฟ เป็นการปรับโหมดของเสียง ในการปรับโหมดเสียงเนี่ยกดตั้งแต่ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สี่ คือปิดเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็กด play กด pause ได้ผ่านตัวนี้เลย เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สี่ และส่วนต่อมา เอฟ ห้า ถึง เอฟ สิบสอง ตัวนี้จะเป็นส่วนของ part ไฟทั้งหมดเลย โดยการปรับ part ไฟในการปรับเลือกส่วนต่างๆเนี่ยจะมาอยู่ตรง เอฟ ห้า นะฮะ โหมดต่างๆ สังเกตดูง่ายๆ นี่กดลงไปตรงนี้ จะมีทั้งหมด ยี่สิบหก โหมด แยกกันเลย ป๊าบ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  มาอยู่ข้างๆอีกนะฮะ รวมกันตรงนี้ อ่า สังเกตเห็นไหม ตรงนี้ ป๊าบ ถัดไป เย้ ที่ขาดไม่ได้คืออันนี้ Sound Writing มีด้วยนะฮะ เจ๋งมาก สวัสดี สวัสดี เป็นไง เจ๋งใช่ไหม แล้วเปลี่ยนไปอีก ถัดไปก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งโหมดนี้ก็จะสามารถปรับลด ก็จะเป็นสีที่เปลี่ยนไป อ่า แบบนี้ แบบนี้ เห็นไหม สีเปลี่ยนไปเรื่อยๆ บ้า ซึ่งความละเอียดส่วนต่างๆของโหมดไฟที่ผมอธิบายมานี้สามารถปรับได้ผ่านตัวโปรแกรมให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นได้อีกด้วยนะฮะ ครบครันสุดๆไปเลย บ้า ไม่ธรรมดา นี่ เป็นไง นี่คือโหมดปกติเลย ติดปกติก็จะเป็นแบบนี้ ลดไฟ เปลี่ยนได้ นี่ เปลี่ยนโหมดไฟความสว่างได้ แล้วก็นี่ ปรับความเร็วได้เต็มที่ นี่นะฮะ สองโหมดตรงนี้ ปรับความเร็วก็กดขึ้นแล้วก็กดลงตรงนี้ เลือกทิศทางก็กดซ้ายกดขวา นี่ ปรับขึ้นปรับลงได้แบบนี้ โหมด custom มาคุยกันบ้าง โหมด custom ของไฟเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม โหมดก็คืออยู่ใน สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ตรงนี้ สิบ เป็นแบบนี้ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง เป็นไง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นี่คือโหมดที่สามารถตั้งค่าได้ผ่านตัวโปรแกรมนะครับผมสำหรับโหมดตรงนี้ปรับได้เต็มที่เลย การลดแสงเพิ่มแสงกันบ้างในส่วนต่อมา ลดแสงเพิ่มแสงเนี่ยเราสามารถลดได้จนสุดเลยนะ ซึ่งตัวนี้ให้ค่ามาละเอียดมากๆนะครับผมกดฟังก์ชันและตรงนี้เห็นไหมลดแสงเพิ่มแสงเอาเครื่องหมายบวกก่อนแล้วกัน บวกจนกว่ามันจะกระพริบแบบนี้ นี่คือเต็มแล้วเต็มอัตรา แล้วถ้าลดลงล่ะ กดค้างไว้เลยนะฮะ ดูคือกดแช่นานมากกว่าจะลดลงมาจนไฟฟังก์ชันกระพริบนะฮะ คือรอนานมากๆ แล้วกดเพิ่มขึ้นมา กดแช่ยาวๆ ไฟก็จะขึ้นมาแล้วก็จะกระพริบแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า สังเกตใช่ไหม นี่คือการลดแสงเพิ่มแสงก็จะละเอียดไปอีก คือละเอียดมาก ลดแสงเพิ่มแสงได้ละเอียดขนาดนี้แล้วบวกส่วนของไฟอีก ซึ่งไฟเนี่ย กดจุดได้ อ่า ที่ เอฟ เจ็ด ตรงนี้เห็นไหมฮะ กดหยุดได้ แบบวิ่งไปวิ่งไป เฮ้ย ชอบ ชอบแบบนี้ แบบนี้ชอบ แบบนี้ชอบ อ่า หรือว่าจะเป็นแบบนี้อ่า เอาเป็นโหมดอื่นแล้วกันแบบนี้ก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยแบบแนวนอนแบบนี้ เฮ้ย ชอบ ชอบสีนี้ สีนี้ดีกว่า ไอ้เขียวเขียวฟ้าฟ้า ชอบ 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 และที่ขาดไม่ได้เลย กดปิดไฟ เปิดไฟได้อีก โอ้โห ครบครันสุดๆ นี่ เปิดปิดไฟ เปิดปิดไฟอ่ะมีปุ่มฟังก์ชันบวกตรงนี้มาให้ ก็คือล็อก Windows อ่ะ กดตรงนี้ก็จะมีไฟขึ้น Scroll Lock นี่ตรงนี้ แล้วก็ Caps Lock แล้วก็ Num Lock ครบเลยสี่สี มีสีที่แตกต่างกันอีกต่างหาก บวกกับตรงนี้จะสามารถเปลี่ยนปุ่ม เอฟ พี เอส ได้เพียงกด W ครบครัน นี่คือฟังก์ชันมัลติมีเดียและไฟทั้งหมดนะครับ จากคีย์บอร์ดตัวนี้ เค บี เจ็ดแปดศูนย์ เอส ในรูปแบบของการปรับ manual ทั้งหมดเลย ครบครันครบเซตขนาดนี้ ผมว่าต้องพิจารณากันแล้วแหละว่าต้องขยับขยายกันบ้างหรือเปล่านะสำหรับลูกค้าทุกท่านที่ดูอยู่ตอนนี้ มาสั่งซื้อกันเลยสำหรับเจ้า เค บี เจ็ดแปดศูนย์ เอส ตัวนี้สั่งซื้อกันเยอะๆ สั่งกันเข้ามากันเยอะๆ จะได้ตอบกันเยอะๆ สงสัยข้อมูล ไม่ต้องเป็นเจ้าตัวนี้ก็ได้ ทักเข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะฮะพี่กินข้าวหรือยังครับทำอะไรอยู่ครับ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ไม่ว่ากันถ้าเหงานะครับผมเหงาเหมือนกันคนรีวิวก็เหงาเหมือนกันนะครับอยากมีคู่อยากมีคนรัก คนมีรักนั้นเป็นแบบไหน คนอย่างฉันนั้นมันไม่เคยเข้าใจนะครับผมมาเป็นเพลงเลยมาเป็นเซตอีกแล้วนะฮะสั่งซื้อกันได้นะครับ ใครที่จะโทรมานะครับบางคนโทรมาหลังเวลา สิบแปดนาฬิกาแล้วเราไม่รับสาย เนื่องจากว่าบริษัทเราเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง สิบแปดนาฬิกานะครับผมหลังจากเวลานั้นต้องเป็นการติดต่อผ่านรูปแบบโซเชียลอีเมลไม่ว่าจะเป็น Messenger Line พวกนี้แทนนะครับถ้าเป็นโทรมาอาจจะไม่รับสายนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านโทรมาในเวลาราชการของบริษัทด้วยนะครับสั่งซื้อกันได้นะครับและโทรเข้ามาติดต่อกันได้เต็มที่เลย ตอนนี้ผมมีchannel แยกแล้วนะครับสำหรับ gaming โดยเฉพาะเลยนะครับแฟม จี ที อาร์ Gamer Caster ก็อย่าลืมนะครับไป Subscribe กันด้วยอ่ะดูคลิปกันสักนิดละกันนะครับ นู่นนู่น นู่น เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันอะมึงฆ่ากันเหรอ อุ้ยทำไมปืนดีดขนาดนี้อุ้ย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 ครึ่งหลอดเลย อุ้ยอุ้ยมึงยังอุ้ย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 โหดโหดโหด ไม่หมูนะเว้ยเฮ้ย ครึ่งหลอดเลยเหรอเฮ้ยทำไมทำเฮ้ยเฮ้ย what the fuck คลิปจะประมาณนี้ดูแล้วมันเพลินดูแล้วมันสนุกก็กด subscribe ด้วยมีคลิปต่อมาออกมาได้ดูอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับอย่าลืมเข้ามาดูกันด้วยสุดท้ายเหมือนเดิมลิงก์สินค้าอยู่ด้านนี้ subscribe ด้วยตรงนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ